เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา เวลา 13:30 น. ณ วัดไตรมิตรวิทยาราม เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานในพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ อายุ 73 พรรษา 53 เปรียญธรรม 5 ประโยค นักธรรมเอก เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข ส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม องค์อุปถัมภ์ชมรมรักบวร รักศีล 5 ปทุมธานี เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 1 จากนั้นในเวลาประมาณ 16 นาฬิกา ได้มีพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 1 ณ พระอุโบสถวัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีและกราบถวายมุทิตาสักการะโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้สืบเนื่องจากในการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 11/2566 เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2566 ที่ประชุมมหาเถรสมาคม มีมติเห็นชอบที่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เสนอตามที่พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรเมธี เจ้าคณะภาค 1 รายงานว่า พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เคยได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 ได้สนองงานการคณะสงฆ์มาด้วยความเรียบร้อย สมควรยกย่องเชิดชูให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 1 ค่ะ